สวัสดีจ้าพบกับช่องยี่ peebaa คือเก่าคนเก่าอยู่เนาะยี่เปิดกล่องนี่จะมาทำส้มตำนะตำแครอทกุ้งสด ใส่พริกกระเทียมลงไปก็ตำเลยเพื่อนเมื่อกี้ยี่ลืมเปิดกล้องยี่ขอโทษขออภัยจ้ะเปิดมาก็ใส่กระเทียมกับพริกลงไปแล้วอยู่เนาะ พริกประมาณห้าหกเม็ดใครชอบเผ็ดมากก็ใส่มากใครชอบอันเผ็ดหน่อยก็ใส่หน่อยเจ้าของช่องชอบประมาณนี้เนาะ ตำให้มันสะสะจ้ะเนาะอ่าใครอยากตำละเอียดก็ละเอียดเนาะยี่เอาพอประมาณก็พอแล้ว ส้มตำนี่เป็นอะไรที่ง่ายมากนะเพื่อนๆนี่จะบอกให้มันง่ายมากเลยโอ้ยกระเด็น <laughs> ตำกุ้งสดจ้ะเพื่อนๆจ๋า บ้านนี้นะกินตำกุ้งสด ตำแครอทกุ้งสดวัตถุดิบก็เห็นยี่ใส่อะไรก็ใส่ลงไปเพื่อนๆยี่ขี้คร้านแนะนำแล้วล่ะ <laughs> พริกกับกระเทียมลงไปเนาะ แล้วก็ใส่พริกกับกระเทียมลงไป ใส่น้ำปลาร้าเนาะ น้ำปลาร้า แล้วแต่ชอบเนาะเพื่อนๆเนาะปลาร้านี่ต้มสุกแล้วจ้า ปลาร้าตอนบ่มีถ้ามีตอนนี้จะใส่ตอนลงไปเลยเลย <laughs> หมดแล้วเนาะ ใส่อูมามิกะเอาดิ แล้วแต่ชอบเนาะกะเอานะบอกว่าเลยกะเอาเดี๋ยวยังมาม่าอีกว่ายี่คือใส่หลายเทป <laughs> ยี่ชินเนาะน้ำปลาน้ำปลาก็กะเอาเหมือนกันเลย ใส่น้ำตาลด้วยนะเพื่อนๆใส่น้ำตาลอย่าลืมใส่น้ำตาลนะน้ำตาลยี่ไม่ค่อยปานไหนหรอกเว้ยยามันหก ตำแป๊บเดียวก็เสร็จแหละส้มตำยี่อย่าใส่หวานมากเพราะยี่ไม่กินหวานเนาะ ใส่มะนาวลงไปในตอนนี้มะนาวยี่นะ เดี๋ยวบีบลงไปเลยเนาะ คาโคคานั่นทยายี่โอ้ยคาจักหน่อยเนาะยี่ใส่มะนาวประมาณเกือบเกือบลูกหนึ่งนะเพื่อนๆเพราะยี่เป็นคนกินเปรี้ยวนะจ้ะกินเปรี้ยวจ้ะ แม่ค้าบ้านนี้กินเปรี้ยวเนาะ ชิมไหมยี่ชิมไหมไม่ค่ะ <laughs> ยี่ไม่ชิม <laughs> ยี่ชิมไหมจ้าไม่จ้า แล้วก็ใส่นี้ลงไปเนาะอย่างก็แครอท ใส่แครอทเพราะว่าเราจะทำกุ้งสดตำกุ้งสดแครอทเนาะ อ่าใส่แครอทลงไป ถ้าจะใส่มะละกอก็ได้นะเพื่อนมะละกอยี่เคยกินแล้วไงเคยตำไปแล้วเนาะ ถ้าใครเป็น เอฟ ซี เก่าจะตำจำได้เนาะยี่ตำจนครกแตกอ่ะเพื่อนๆก็จะมาเปิดช่องเนี่ยนะครกแตกไปครกหนึ่งนะจ๊ะ <laughs> แตกไปครกหนึ่งใช่ไหมพี่ใบถ้ามันแตกอีกก็เป็นครกที่สองแล้วนะเนี่ยเพื่อนๆ เนี่ยตำแครอทเนาะแครอทลงไปแครอทลงไป โอ้ย <laughs> นี่มองกล้องไม่เจอเนี่ยยี่ปกอยู่ปกอยู่ไปงั้นแหละมองไม่เห็นหรอก ยี่ลืมใส่อะไรก็ไม่รู้เพื่อนใส่เท่าที่มี แล้วก็เอ่อ อันนี้จะเนาะกุ้งสด สำหรับหนึ่งท่านนะเพื่อนๆเนี่ยมาม่ายี่นะยี่ชอบกินกุ้งสดมาก <laughs> สามสี่ห้าหกเจ็ดเนี่ย ใส่ประมาณเจ็ดตัว จ้าเพื่อนๆที่น่ารัก ใส่กุ้งสดลงไปเนาะ ดูเอาเองนะเพื่อนจ๋ายี่ตำแป๊บเดียวเลยอู้ถ้ายี่ไม่ตำคลิปนะยี่ตำเสร็จแล้วป่านนี้น่ะ <laughs> จริงนะเพื่อนๆถ้ายี่ไม่ทำคลิปนะยี่ตำเสร็จแล้วนะ ถ้าไม่มัวแต่ทำคลิปนะจ๊ะ นี่ตำแป๊บเดียวส้มตำน่ะ ยิ่งแนะนำวัตถุดิบนะแห้งแต่ชา กุ้งอะไรก็ไม่รู้เนาะกุ้งลายเสือมั้งนี่จำไม่ได้แล้วซื้อมาก็จำไม่ได้เนาะเจ้าของช่องก็จำไม่ได้จักกุ้งอะไรเนาะ ปลูกโยกปลูกโยกคุกเอานะเพื่อนๆคุกเอา เดี๋ยวยี่ขออนุญาตชิมก่อนได้ไหม ชิมก่อน อืม เพื่อนๆ ไปเวอร์ ยี่บอกแล้วถ้าคนเราทำอาหารทุกวันนะมันจะกะถูก เสร็จแล้วใส่อันนี้ลงไปเนาะหอมเปรย์หอมเปรย์ผักชีฝรั่งนะ ใส่ลงไปเลยเนาะ <laughs> โปกโยกโปกโยกว่าสัน จ้าวางไว้ตรงนี้แหละ <laughs> เดี๋ยวเจ้าของช่องก็มาเก็บทีหลังเนาะ กินกับอะไรเนาะกินกับอะไร กินกับอะไรคอยดูแล้วกันนี่จะกินกับอะไรเนาะ ไปเสร็จแล้วเสร็จแล้ว เทใส่จานก่อนเพื่อนที่น่ารักของยี่จ้า เดี๋ยวยี่ขออนุญาตไปหาจานก่อนจ้ะเนาะ เพื่อนๆมาแล้วจ้ามาแล้วจ้ายี่ใส่จานแล้วเนี่ยยี่กินกับอะไรจ้ากินกับขนมจีนจ้าขนมจีนอันชันเนาะแล้วก็มีมีอะไรอะ <laughs> เขียดทอด <laughs> กินกับเขียดทอด นี่ผักมีดอกกุ้ยช่ายนั่นเพื่อนนี่จะบอกว่ากุ้ยช่ายนี่กลิ่นแรงมากเลยนะเนี่ย เนี่ย กรุณากินแล้วเสร็จแล้วก็แปรงฟันให้เรียบร้อยด้วยจ้ะเนาะเพื่อนจ๋า <laughs> แล้วค่อยไปเสวนากับชาวบ้านเนี่ยเนาะโอ้โหเป็นน้องๆสตอเลยแหละกุ้ยช่ายเนี่ยแล้วก็มีเออมะเขือจ้ะเนาะอยู่ซีหน่วยเพื่อนๆอันนี้คือกุ้งตำกุ้งสดของยี่เนาะกุ้งสดแครอทจ้ะนะอ่ากินกับเขียดทอดนี่อยากกินมากเลยน้ำลายแตกน้ำลายแตนเดี๋ยวเจ้าของช่องขออยากกินก่อนนะเนาะ อืมอร่อยมากเลยอะเพื่อนๆ เขียดทอดไหมแซ่บ โอ้ยก็เดินไก่กล้อง <laughs> นี่คือมากินให้เบิ่งเนี่ยแหละยี่ฉันบอกแล้วยี่ไปอัดกินผู้เดียว อัดกินผู้เดียวฉัน <laughs> จิ้มจิ้มก่อนนิดนึง อืม เพื่อนพี่จะบอกว่ามันฟินมากเลย มันเป็น เอ เอส เอ็ม อาร์ เลยเนี่ย เบิดคำซิว่า เสียบหลายเลยยี่กินเสร็จก่อนยี่จะไปเก็บล้างอุปกรณ์จ้ะเนาะจ้าสำหรับวันนี้ยี่ขอจบคลิปการตำกุ้งสดแครอทซ้ำนี่เด้อจ้าขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามติดตาม peebaa สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายเขียดตีลังกาเขียดตีลังกาไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า